ออกห้าง เก้าแสน มือสองเหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน ส่วนต่างจากป้ายแดงเอาไปซื้อกระบะแคปเตี้ยได้หนึ่งคันกับรุ่นนี้เลยนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด และคันนี้ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวก่อน Minor Change แต่ข้อดีก่อน Minor เพราะว่าราคาคันนี้มันไม่ถึง ห้าแสน แต่ถ้าเป็น Minor แล้วเนี่ยมันต้อง ห้าแสน ต้นๆถึง ห้าแสน กลางขึ้นไป แล้วรุ่น Prerunner ที่ยกสูงเนี่ยช่วงนี้ดีมากเลยเพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมนะครับขับไปที่ไหนก็ปลอดภัยสบายใจได้คันนี้กระจกมองข้างมีโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับมือเปิดเนี่ยเป็นแบบโครเมียมทั้งสองบานเลยนะครับก็ดูไฮโซหรูหราแล้วแถมมีบันไดข้างด้วยเวลาขึ้นเนี่ยใครตัวเล็กเนี่ยก็ได้ขึ้นสะดวกสบายหน่อย ราคาคันนี้ที่บอกว่าดีมากเนี่ยผมบอกเลยว่าขับอีก ห้า ปีเนี่ยขาดทุนอีกไม่เกิน สองแสน ซึ่งมันโคตรคุ้มเลยเพราะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาขาดทุนไปให้เราเยอะมากแล้วแล้วรถคันนี้สภาพดีมาก แต่หากใครดูรถไม่เป็นเนี่ยแล้วกลัวว่าออกไปแล้วรถจะเสียเนี่ยที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ของเรานะครับมีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลดีไซน์ภายในนะครับเป็นโทนสีดำนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะสีเทาเป็นเบาะผ้า และคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้อยากถามทุกคนหน่อยว่ากระบะยกสูงแบบนี้ระหว่างเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แบบไหนน่าใช้กว่ากันสี่ประตูเนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์นะครับในวันที่เราอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มีเบาะด้านหลังที่สามารถนั่งได้ถึง ห้า คนแต่หากวันไหนที่เราใช้งานบรรทุกเนี่ยก็มีกระบะด้านหลังที่เราสามารถใส่ของได้ด้วยคันนี้ราคาค่าตัวแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น แปดพันห้าร้อย บาทโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสนใจติดต่อได้ที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้